สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับหนังน่าดูซีรีส์น่าโดนจาก TrueID วันนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์จีนเรื่องหนึ่งที่สร้างกระแสในบ้านเราอย่างมาก เพราะเป็นการประกบคู่กันของพระนางที่กำลังฮอตอย่างลี่เจียฉีและปี้เหวินจิ้น ใช่แล้วล่ะฮะ นั่นคือซีรีส์เรื่องแม่นางน้อยหนีฉางนั่นเอง แม่นางน้อยหนีฉางเนี่ยเป็นเรื่องราวของเซี่ยเสี่ยวหนี ลูกสาวพ่อค้าผ้าไหมของตระกูลเซี่ยที่หวังจะสืบทอดกิจการและเจริญรุ่งเรืองในด้านการค้าขาย แต่ปรากฏว่าทุกอย่างเนี่ยต้องพังทลายลงเมื่อครอบครัวของเธอเนี่ยได้ถูกตระกูลซูกล่าวหาและใส่ร้ายทำให้ถูกลอบสังหารเกือบยกครัว เธอจึงตัดสินใจหลบหนีและเปลี่ยนชื่อตัวเองใหม่เป็น Nichang นั่นเอง Nichang เนี่ยได้แอบแทรกซึมเข้าไปอยู่ในกลุ่มของพวกตระกูลซูเพื่อหวังจะแก้แค้นนะฮะ แต่ปรากฏว่าทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เธอวางไว้เลย ศัตรูก็ดันล่วงรู้ทันซะก่อน ยังโชคดีที่ได้โอหยางจือหวีเข้ามาช่วยเหลือเธอเอาไว้ทัน ทำให้เธอต้องหลบเลี่ยงออกไปเลียแผลแห่งความแค้น และพยายามตั้งต้นทุกอย่างใหม่ เพื่อที่จะกลับมากอบกู้ชื่อเสียงวงตระกูลของตัวเองให้สำเร็จนะฮะ และเนี่ยเป็นเรื่องราวย่อๆเท่านั้นนะฮะ ตัวซีรีส์เนี่ยยังมีรายละเอียดอีกเยอะมาก เราเองก็คงต้องไปหาคำตอบกันแล้วฮะว่า Nichang เนี่ยจะสามารถล้างมลทินให้ครอบครัวเขาได้หรือเปล่า
Nichang
หนีเอ๋อ
หนีเอ๋อ
มานี่
หนีเอ๋อ
Nichang
Nichang
หนีเอ๋อ
หนีเอ๋อมานี่
หนีเอ๋อ
มานี่มา
ลูก
หนีเอ๋อมานี่ มานี่เร็ว
มานี่มา
แต่ที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้สำหรับสองนักแสดงนำของเราที่ออกมาเมื่อไหร่ แฟนๆก็รู้สึกจิ้นขึ้นมาเมื่อนั้น เรียกได้ว่าเคมีเนี่ยลงตัวที่สุดเลยนะฮะสำหรับตัวนางเอก Nichang เนี่ยรับบทโดยหลี่เจียฉี น่ารักเกินต้านทานจริงๆอ่ะสดใสซุกซนฉลาดมีไหวพริบ มีผลงานมาแล้วอย่าง My Girl Wet My Youth และก็รักใสๆหัวใจสีดวงเวอร์ชันจีนนั่นเองอะฮะและสำหรับพระเอกโอหยางจือหวีที่รับบทโดยปี้เหวินจิ้น คุณชายที่แสนจะอบอุ่นและเก่งกาจมากความสามารถที่ตกหลุมรักนางเอกของเราเนี่ย คือแบบพี่จะหล่อไปไหนอะหน้าใสกิ๊กจนแอบคิดว่าหน้าพี่มีรูขุมขนไหมถามจริง ส่วนผลงานที่ผ่านมาก็คือบัณฑิตหน้าหวานอลหม่านหัวใจ ไทเก๊กหมัดสื่อรักนั่นเองฮะ นอกจากความจิ้นของคู่เนี่ยแม่นางน้อย Nichang เนี่ยยังสมทบไปด้วยตัวละครอีกมากมายเลยนะฮะ
นี่คือห้องของเจ้า
<laughs> พี่หนีเอ๋อ ดวงตาเจ้ามีค่าด้วย
ดวงตาเจ้าก็มีค่าเช่นกัน
จริงเหรอ
บอกได้เลยนะฮะว่าซีรีส์จีนเนี่ยกำลังได้รับความนิยมในบ้านเราอย่างมากเลย เพราะเสน่ห์ในความย้อนยุค เสื้อผ้าหน้าผมของชาวจีนเนี่ยมันละเมียดละไมสวยงามแบบที่ไม่มีใครเลียนแบบได้เลยทีเดียว สุดท้ายเช่นเคยนะฮะ ใครอยากดูแม่นางน้อยหนีฉางแบบครบครบจบไม่ค้างคา เปิดดูได้เลยใน TrueID นะฮะ แพ็กเกจ TrueID Plus ยังมีซีรีส์จีนดีๆอีกเพียบ เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังทีหลังกันอีกนะฮะ แพ็กเกจ TrueID Plus เนี่ยผมเชียร์สุดใจเลย สมัครกันเลยเดือนไม่ถึงร้อยอ่ะ แต่มีหนังมีซีรีส์ให้ดูกันเพียบแน่นอนฮะ แม่นางน้อยหนีฉาง ดูได้แล้ววันนี้ที่ TrueID